ระหว่างวันที่ หกถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระสุมนศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะศรัทธาญาติโยม จัดงานประเพณีถวายข้าวมธุปายาส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้มีการจัดเตรียมสถานที่ จัดเตรียมข้าวมธุปายาส แกะสลักผลไม้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
การถวายข้าวมธุปายาส ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ ปฏิบัติกัน เกือบทุกวัด และโดยเฉพาะวัดพระธาตุดอยกองมูก็จัดเป็นประจำทุกปี จัดในช่วงวันแรมแปดค่ำ เดือนสิบของทุกๆปี ก็จะประกาศ บอกศรัทธาญาติโยมประชาสัมพันธ์ให้แก่ศรัทธาญาติโยมมาร่วมจัดและสาธุอนุโมทนานอกจากนั้นก็ได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์จากวัดวาอารามต่างๆมารับ ไทยธรรมไทยทานอนุโมทนาแก่คณะศรัทธาเจ้าภาพ ที่มาร่วม เป็นเจ้าภาพมาร่วมกันจัด อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและได้ประกาศเชิญชวน นักปฏิบัติธรรมพ่อศีลแม่ศีลที่ปฏิบัติธรรมตามวัดต่างๆมา อนุโมทนาด้วยในวันนี้ก็วันที่จะวันที่จะถวาย วันเตรียมก็คือวันที่หกวันนี้วันที่จะถวาย ก็เป็นวันที่เจ็ดและวันที่นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจ้าอาวาสจากวัดต่างๆมาอนุโมทนาก็คือวันเป็นวันที่แปดดังนี้เป็นต้นอันนี้เป็นประเพณีที่หวนระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งมวลและด้วยเดชะขออันตรายทั้งหลายเจริญด้วยอายุจบทุกสิ่งทุกประการสัพพีติโยวิ ปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ช่วงเช้าตรู่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะศรัทธาญาติโยม ร่วมกันประกอบพิธีหุงข้าวมธุปายาส เริ่มจากการนึ่งข้าวให้สุก แล้วนำมาเทใส่ภาชนะ คลุกเคล้าด้วยน้ำนม น้ำผึ้ง และเนยให้เข้ากัน อันหนึ่ง ขั้นตอนการหุงข้าวและปั้นข้าว จะต้องใช้สาวพรหมจรรย์ คือหญิงสาวที่ยังบริสุทธิ์ หรือผู้ที่ถืออุโบสถศีลแปด จากนั้นจึงปั้นเป็นก้อนกลมจำนวน ห้าสิบ ก้อน จัดเตรียมในภาชนะเพื่อนำไปถวายเป็นพุทธบูชา และในเวลา ห้านาฬิกา ประกอบพิธีถวายข้าวมธุปายาส ถวายภัตตาหารเช้า แด่พระภิกษุสามเณร ทำวัดสวดมนต์ ขึ้นวัดฟังธรรม เนื่องในวันธรรมสวนะ พระสุมนศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู ได้เจริญพรว่า พิธีถวายข้าวมธุปายาส หรือพิธีต่างซอมต่อหลง เป็นความเชื่อของชาวไทยใหญ่ ที่สืบเนื่องมาจากพุทธประวัติ ตอนนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาส แด่เจ้าชายสิทธัตถะ ข้าวมธุปายาส คือข้าวหุงน้ำนม เจือด้วยน้ำผึ้ง คำว่ามธุหมายถึงน้ำผึ้ง คำว่าปายาส หมายถึงข้าวหุงน้ำนม ชาวไทยใหญ่เชื่อว่าด้วยพลานิสงส์แห่งข้าวมธุปายาส จึงส่งผลให้เจ้าชายสิทธัตถะมีกำลังในการทำความเพียร จนสามารถชนะกิเลสอาสวะ ก่อให้เกิดปัญญาญาณบรรลุธรรม ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบ่อเกิดประเพณีนี้ ชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงได้ปฏิบัติสืบทอดประเพณีถวายข้าวมธุปายาสมาแต่ช้านาน โดยจัดขึ้นช่วงเข้าพรรษาในแต่ละปี
นี่เป็นประเพณีที่หวนระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีความเป็นมาอยู่ว่าก่อนที่นางสุชาดา จะได้กระทำถวายมธุปายาสนั้นในประเทศอินเดีย เมื่อมีการ เกี่ยว เก็บเกี่ยว พืชพันธุ์ธัญญาหารมีข้าวเป็นต้น มีข้าวมีถั่วมีงาสิ่งต่างๆหรือแม้แต่ตนเอง ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการดำเนินกิจการของตนเอง ก็จะได้ทำมธุปายาสแล้วไปแจกจ่าย ผู้ที่เป็นคนที่ รู้จักเคารพนับถือกันทำมาอยู่เนืองๆจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่ประเทศอินเดียก็ยังทำอยู่ ในสำหรับ ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนชาวไทยใหญ่ที่นับถือพระพุทธศาสนา ก็หวนระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จัด ในพรรษาทุกๆวัด จะเป็นวาระเป็นเวรกันว่าวันนั้นวันนี้วัดนี้จัดดังนี้เป็นต้นท่านจึงขออนุโมทนาในเจตนากุศลของ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ร่วมกัน จัดถวายข้าวมธุปายาสในครั้งนี้หรือครั้งไหนๆในทุกปีที่ผ่านมาขอบุญกุศลจงเป็นปัจจัยหนุนนำให้ มีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ